สวัสดีครับ วันนี้ทางโรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการ จะมาแนะนำการใช้งาน WebEx นะครับ เริ่มต้นการใช้งานโปรแกรม WebEx นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันของใน พี ซี และโน้ตบุ๊กนะครับ เอ่อ เริ่มต้นมานะครับ รบกวนท่านผู้ปกครองครับ ทำการเปลี่ยนชื่อ Display Name นะครับ ก่อนก่อนเข้าใช้งานนะครับ โดยสามารถกดได้ที่บริเวณรูปดินสอตรงนี้นะครับ หลังจากกดแล้วนะครับ ด้านบนสุดครับ จะเป็นในส่วนของ Display Name นะครับ ให้ทำการตั้งครับ ระดับชั้นของท่านเองนะครับ เช่น ประถมศึกษาใช้ตัว P นะครับ ถ้าเป็นมัธยมศึกษาใช้ตัว M นะครับ ในตัวอย่างผมขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นประถมศึกษานะครับ P นะครับ ตามด้วยชั้นของนักเรียนครับ ป หนึ่ง นะครับ ห้องก็ใส่ทับครับ ป หนึ่งทับหนึ่ง ตามด้วยขีดนะครับ แล้วก็เลขที่ครับ ผมเป็นเลขที่หนึ่งแล้วกันนะครับ ขีดต่อครับ แล้วตามด้วยชื่อนะครับ เฉลิมพล โอเค ส่วนอีเมลนะครับ อีเมลตรงนี้ให้นักเรียนนะครับทำการใส่ก็คือ S นะครับ แล้วก็ตามด้วยเลขประจำตัวนักเรียนนะครับ ขอยกตัวอย่างนะครับ เป็น สองหมื่น แล้วกัน หลังจากเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ ก็สามารถกด Enter ได้เลยนะครับ ตอนนี้ชื่อของผมก็จะถูกเปลี่ยนเป็น พี หนึ่งทับหนึ่ง เลขที่หนึ่ง เฉลิมพล ตรงนี้ครับ เพื่อให้ง่ายต่อการเช็คชื่อของคุณครูนะครับ หรือว่าเวลามีคำถามหรือเวลาการตอบต่างๆนะครับ เพื่อเป็นการตรวจสอบได้ง่ายนะครับ ถัดมาครับ หลังจากเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ปกครองกำลังจะเข้าสู่การเข้าใช้งานนะครับ เราจะมองเห็นตรงนี้นะครับ Join Meeting ตรงนี้นะครับ ตรง Enter Meeting Information นะครับ ท่านผู้ปกครองสามารถนำเลขมาใส่ได้นะครับ เลขห้องเรียนของท่านเองนะครับ มาใส่ในกรอบตรงนี้นะครับ จะเป็นเลข เก้าถึงสิบ หลักนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นห้องหนึ่งห้องขึ้นมานะครับ หลังจากเสร็จแล้วครับ ใส่เสร็จแล้วท่านผู้ปกครองสามารถ Enter ก็ได้นะครับ หรือว่ากด Join ก็ได้นะครับ หลังจากกดเรียบร้อยเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เปิด host ยังครับ เปิด host ยัง โอเคครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วครับ ท่านผู้ปกครองก็จะเห็นนะครับ เป็นชื่อห้องนะครับ อันนี้เป็นชื่อห้องส่วนตัวนะครับ แต่ถ้าเวลาวันใช้งานจริงนะครับ ท่านผู้ปกครองจะเห็นเป็นชื่อห้องนะครับ พี หนึ่งทับหนึ่ง นะครับ room นะครับ ทีนี้ตรงส่วนบริเวณบริเวณตรงนี้ครับ ท่านผู้ปกครองจะมองเห็นในส่วนของ audio นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนเสียงนะครับ ที่ใช้งาน ที่ใช้งานในเครื่องเครื่องนั้นนะครับ ท่านผู้ปกครองสามารถกดนะครับ อย่าลืมนะครับ เลือกเป็น use computer audio ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด don't connect เนี่ย ท่านผู้ปกครองก็จะรู้สึก เอ๊ะทำไมมันไม่ได้ยินเสียงนะครับ โต้ตอบไม่ได้อะไรไม่ได้นะครับ สามารถกด test ไมค์ได้นะครับ test ได้ test ปุ๊บเขาก็จะวิ่งไป test ตามชื่ออุปกรณ์นะครับ ในที่นี้ผมใส่ small talk ไว้นะครับ มันก็เลยจะมีชื่อขึ้นมา สองสาม ชื่อนะครับพอพอ test เสร็จเรียบร้อยนะครับ ท่านผู้ปกครองก็สามารถกด join meeting ได้เลยนะครับ โอเค ทันทีที่จอยเข้ามาครับ ท่านผู้ปกครองก็จะมองเห็นนะครับว่าตรงเนี้ยจะมีไอคอนเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็จะเป็นเป็นเด็กของแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนเข้ามานะครับ โอเค เหมือนเดิมนะครับ เราไล่เครื่องมือกันก่อนนะครับ เครื่องมือซ้ายมือสุดครับที่อยู่ด้านล่างนะครับ เป็นตัว unmute ตรงนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของการเปิดไมโครโฟนนะครับ ตรงนี้ท่านผู้ปกครองอาจจะยังไม่สามารถกดได้นะครับนะครับ ถ้าเกิดคุณครูเขาล็อกนะครับ เราจะไม่สามารถกดได้นะครับ ถ้าเป็นการเปิดไมโครโฟนอยู่นะครับ ท่านผู้ปกครองจะมองเห็นว่าจะเปลี่ยนเป็นรูป mute นะครับ แล้วก็จะเป็นไมโครโฟนสีเขียววิ่งขึ้นวิ่งลงแล้ว แบบนี้แสดงว่าเสียงที่เราพูดอยู่ นั้นไปอยู่ที่การประชุมด้วยนะครับ คนอื่นจะได้ยินเราด้วยนะครับ จะยกเลิกทำไงก็กดอีกครั้งหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ถ้ามีรูปกุญแจเล็กๆ ตัวนี้ที่ขึ้นอยู่นะครับ นั่นหมายความว่าทาง host เขาล็อกนะครับ เราจะไม่สามารถกดเปิดได้นะครับ อันนี้จะเป็นการขออนุญาตก่อนนะครับ ถึงจะเปิดได้ ปุ่มถัดมาครับ จะเป็นเรื่องของ Start Video นะครับ ตัวนี้ถ้ามือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ของท่านผู้ปกครองนะครับ มีกล้องเว็บแคมนะครับ สามารถเปิดได้เลยนะครับ พอเปิดปุ๊บก็จะโชว์รูปของเรานะครับขึ้นไปครับขออนุญาตทดสอบนะครับโอเคเอ่อขออภัยครับพอดีผม เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ พอดีผมบันทึกหน้าจออยู่ด้วยนะครับ มันเลยไม่สามารถทำได้นะครับ โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ ถัดมานะครับ ทีนี้เมนูถัดไปครับ ที่เราจะค่อนข้างได้ใช้บ่อยนะครับ ก็จะเป็นทางด้านกระเถิบมาฝั่งขวาต่อมาอีกนะครับ ก็คือในส่วนของที่เป็นรูปคนตรงนี้นะครับ สามารถกดปุ๊บ ตรงนี้เราจะมองเห็นรายชื่อเพื่อนทั้งหมดนะครับ รายชื่อเพื่อนทั้งหมด รวมไปถึงตัวเราเองด้วย ตัวเราเองนะครับ จะมีคำว่ามีอยู่ด้านบน อยู่ด้านล่างนะครับ ขออภัยนะครับ แล้วก็จะมีรูปยกมือ เห็นไหมครับ มีรูปยกมือ แล้วก็มีปุ่ม Mute กับ Unmute นะครับ เปิดปิดไมค์นะครับ เวลามีคำถามอยากจะสอบถามคุณครูผู้สอนนะครับ ก็สามารถกดยกมือได้นะครับพอกดยกมือแล้วนะครับ ทางคุณครูจะมองเห็นนะครับ ว่าเรายกมือแล้วนะครับ อย่างในรูปนี้ก็จะเห็นนะครับ ว่ามีรูปยกมือแล้วนะครับ คุณครูก็จะได้เรียกสอบถามได้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อยากจะสอบถามตรงไหนสงสัยยังไงนะครับ คุยได้ตรงนี้นะครับ ถ้าคำถามเกิดมีคนอื่นตอบไปแล้วนะครับ มั่นใจว่าโอเคละมันเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถกด lower hand ได้นะครับ ก็เอามือลงนะครับ สัญลักษณ์ก็จะหายไปนะครับ ถัดไปครับ อีกปุ่มหนึ่งข้างๆกันนะครับ ก็จะเป็นปุ่มแชทนะครับ ตรงนี้นะครับสามารถพิมพ์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ เกิดสงสัยอะไรนะครับ ก็สามารถพิมพ์ไปได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีชื่อเราปรากฏขึ้นมานะครับ พร้อมกับคำถามนะครับ ก็เผื่อคุณครูเขาจะได้อ่านเห็นปุ๊บอ่าโอเค นักเรียนเฉลิมพลนะ มีคำถามสงสัยตรงนี้จะได้พิมพ์ตอบหรือว่าสนทนาโต้ตอบกับเราได้เลยทันทีนะครับโอเค ถัดไปเป็นฟังก์ชันสุดท้ายครับนะครับ ถ้าท่านผู้ปกครองเนี่ยมองเห็นตรงบริเวณหน้าจอตรงนี้ก่อนนะครับ มันจะมีคำว่า layout อยู่นะครับ layout ตรงนี้ท่านผู้ปกครองสามารถปรับได้นะครับ จะปรับเป็นกริดจะปรับเป็นแบบแสดงเป็นแบบอยู่หน้าจอด้านบนแล้วก็เป็นเล็กๆนะครับ หรือจะ full screen อันนี้แล้วแต่ความถนัดนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเปิด Presentation โดยคุณครูนะครับ มันจะถูกเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้เลยทันทีนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอ Present ใหญ่เลยนะครับ โอเค ถัดไปเดี๋ยวจะขอเป็นตัวอย่างนะครับในการรออยู่ที่ห้องล็อบบี้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเพื่อไม่เป็นการกระทบต่อการเรียนการสอนของคุณครูนะครับ แล้วก็นักเรียนคนอื่นจะได้ไม่ต้องไอ้นี่ว่า เอ๊ะ มีคนเข้าคนออกตลอดเวลานะครับ คุณครูเขาจะทำการล็อกห้องไว้นะครับ ทันทีที่ล็อกห้องเนี่ย เวลาเราเข้ามาถึงปุ๊บครับ เราจะค้างอยู่ที่หน้าจอล็อบบี้นะครับ รบกวนมาสเตอร์บอลย้ายผมออกไปที่ล็อบบี้แล้วล็อกห้องด้วยครับ โอเคครับ อันเนี้ยผมถูกรออยู่ในหน้าจอล็อบบี้นะครับ ในกรณีเคสที่ว่าเราเข้าเรียนช้านะครับ แล้วเรามารอที่ล็อบบี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เขาจะบอกอยู่แล้วนะครับ ว่าตอนนี้เราอ่ะอยู่ที่บริเวณล็อบบี้นะครับ รอสักครู่นึง เดี๋ยวถ้าทาง host เขาอนุญาตแล้วเราจะเข้าไปได้นะครับ ก็หน้าจอล็อบบี้อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ อ่ะเรารอสักครู่นึง อ่ามาสเตอร์บอลเชิญเข้าเลยครับ อ่ะ อย่างเงี้ยครับ พอทันทีที่ทางคุณครูเขาเห็นแล้ว ทางคุณครูเขาเห็นแล้วนะครับว่า โอเคละเนี่ยพร้อมเข้าแล้วเขาก็จะกดให้เข้านะครับ เพื่อจะได้ไม่เป็นการขัดขวางโอเคครับ step สุดท้ายครับ จะเป็นในส่วนของผมเนี่ยผมยกมือแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ทาง master เขา request ไมค์มาให้ผมนิดนึงครับ ว่าผมอยากตอบคำถามอ่าเห็นไหมครับ ทันทีที่พอเวลาทางคุณครูครับเขาส่งมาแล้วบอกบอกว่าเราเตรียมจะตอบคำถามได้แล้วนะครับ จะมี dialog ขึ้นมานะครับ เราก็กดไปที่ unmute me นะครับ เราจะสามารถพูดได้ แต่ถ้าเรากด stay mute เนี่ย นั่นหมายความว่าเรายังปิดไมค์อยู่นะครับ คุณครูจะไม่ได้ยินนะครับ ดังนั้นก็กด unmute ครับ โอเคครับ สังเกตที่รูปตรงนี้นะครับ ของผมจะเป็นสีเขียวแล้ว อันเนี้ยทาง host ก็จะได้ยินแล้ว เพื่อนๆก็จะได้ยินนะครับ ว่าโอเค ผมถามปัญหาข้อนี้เรียบร้อยครับเขาเรียบร้อยแล้วก็คุณครูปิดไมค์ผมได้เลยครับ แล้วก็เอามือผมลงด้วยครับผม โอเคครับ ปิดไมค์แล้วเอามือผมลงด้วยครับผม อ่า เห็นไหมครับ รูปเครื่องหมายมือผมหายไปเรียบร้อยนะครับ แล้วไมค์ก็สู่ขั้นตอนที่ว่าล็อกเหมือนเดิมนะครับ โอเค สุดท้ายครับ สุดท้ายแล้ว เมื่อเวลาเลิกการใช้งานนะครับ ก็ทำการเพียงแค่กดคลิกกากบาทสีแดงนะครับ เลือกออกไปได้เลยนะครับ ก็ออกจาก meeting เป็นการจบครับ ขอบคุณครับ